สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ พบกับ Salyne Channel อีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวแล้วกันที่ในต้นคลิปเราก็จะเห็นวิธีการชงกาแฟของเกดไปทั้งหมดเลยเนาะส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นกาแฟทั้งหมดที่เกดทานแล้วก็เกดสต็อกไว้เองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างกว่าจะมาเป็นแก้วนี้นะคะ อันนี้คือพูดเลยว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซื้อกาแฟทานแล้วส่วนใหญ่จะชงมากกว่า แล้วก็มันถูกใจเรื่องนมด้วยเพราะว่า เนื่องจากตัวเกดเองประสบปัญหาเป็นเรื่องประเหมือนเสมือนแบบ โรคกระเพาะย่อยยากอะไรเงี้ยก็ไปเจอนมที่เป็น lactose free นะคะ ก็คือดีมากแล้วก็รสชาติมันอร่อยอะไม่แย่เลยแล้วคือมันแบบดีอะ พูดแล้วก็เลยจุบไปเลยหนึ่งเม็ดอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะว่ากาแฟของเรามีอะไรอย่างไรบ้างเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เดี๋ยวเกดจะแยกให้ดูเลยแล้วกันว่าเกดทานอะไรยังไงบ้างนะคะ อันเนี้ยซื้อมาตามซูเปอร์ก็ไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีหรอกนะ อันนี้คือไม่ได้tie-in นะดิฉันเสียตังค์ซื้อ ก็ไม่ได้ว่าของเขาไม่ดี แต่ว่าคือด้วยรสชาติที่ลองทานเข้าไปแล้วอะค่ะ มันก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนาะ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะคะอ่ะมาเริ่มกันก่อนเลย เอาตัวด้านนอกก่อนเลยแล้วกัน สำหรับตัวด้านนอกนะคะที่แถมมากับเครื่องตัวนั้นที่เราเปิดให้ดูกันต้นคลิปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยของ Jacobs นี่มันจะมีทั้ง2แบบที่เขาแถมมาให้นะคะ จะเป็นเอสเปรสโซ่ขนาดความเข้มข้นของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ระดับ 12 เลยเห็นไหม กล้องมันอาจจะไม่โฟกัสนะเธอ นี่อยู่ที่ความเข้มข้นระดับที่ 12 นะคะ มันมีทั้งหมดประมาณ 10 แคปซูล ซึ่งถามว่าดีไหม ก็ดี แต่ว่าเป็นรสชาติที่แบบ เข้มถึงขั้นสุดวันไหนที่แบบนอนน้อยแล้วอยากจะตื่นตลอดเวลา อันเนี้ยแนะนำดี ส่วนอันนี้จะเป็นลุนโก้ค่ะ เป็นแบบลุนโก้ ลุนโก้ก็คือดีเหมือนกัน แต่ว่าลุนโก้จะเป็นแบบ น้ำเยอะ กินแบบเป็นกาแฟแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นกาแฟแบบไม่ใส่อะไรเลยอะแต่เกชอบใส่นม กินเหมือนลาเต้อะมันอร่อย อร่อยมาก ส่วนต่อมาจะเป็นกาแฟ ตัวนี้ค่ะที่รู้สึกว่ากินแล้วก็ happy เหมือนกันเนาะตัวนี้เพิ่งได้มานะคะจะเป็นของดอยตุง อันนี้สามารถสั่งในพวกออนไลน์ได้นะตัวนี้ของดอยตุงมันจะเป็นแบบคั่วกลางนะคะของอาราบิก้านะปกติเวลากินก็คือกินวันละ2แคปซูลจะเป็นแคปซูลแบบนี้ตัวนี้มันจะเป็นใช้กับเครื่องชงเนสเปรสโซ่นะคะซึ่งอร่อยแล้วก็หอมมากนะตัวนี้นะดอยตุงแล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นของอะไรวะเนี่ยคือหน้าตาเขาก็จะแปลกๆนิดนึงไม่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสหรือเปล่านะ นี่ เห็นไหมอ่ะ น้องเขาก็จะหน้าตาแปลกๆนิดนึงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่ค่ะเป็นเอสเปรสโซ่บาร์จาก DC ไม่เคยได้ยินเหมือนกันแต่ว่าไปเจอที่ซูเปอร์มา เลิศอยู่นะอันนี้นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ Duchess ค่ะ Duchess ตัวนี้จะเป็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบผลไม้อะแต่ว่ายังไม่ได้ชิมนะแล้วเขาก็มีความเข้มข้นบอกไว้หมดเลยนะคะ intensity นะคะ intensity หรือว่า intensity <laughs> งงไหม ในศัพท์อังกฤษมีความรู้อีกแล้ว intensity นะคะ intensity เนี่ยตัวนี้นะคะก็จะบอกความเข้มข้นไว้หมดเลยว่าตัวนี้ความเข้มข้นเท่าไหร่ระดับเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เนาะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เลยคือกล้องมันก็จะไม่ค่อยโฟกัสอะทุกคนเราจะเป็นบล็อกเกอร์แต่กล้องไม่ค่อยโฟกัสทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ป่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ยังไม่ได้ลองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็มีเยอะอยู่นะเราก็จะมีตัวนี้ อันนี้ค่ะที่เรียกได้ว่าเรา ให้ดูกันไปแล้วว่าเราก็ไปซื้อมาจากที่ Nespresso นะคะที่เซ็นทรัล ลาดพร้าวซึ่งเกดชอบมาก ทั้งหมดนี้เลยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากทุกคน นี่ค่ะ จะมีเอาเดี๋ยวเราจะเรียงตามความชอบก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าเราชอบอันไหนมากกว่าอันดับแรกเลยเกดจะชอบวานิลา ตัวนี้เลย เห็นปะ ตัวนี้เลยนะคะวานิลาตัวนี้เนาะนี่โฟกัสแล้วลูกโฟกัสสู้เขาสู้เขาลูกสู้เขาอ่ะตัวนี้วานิลาด้านในมันจะเป็นสีแบบ สีอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้จะเป็นรสวานิลาค่ะซึ่งดีมากอร่อยมาก จะเป็นอันนี้ มันก็จะเขียนบอกอยู่นะว่าเป็นวานิลาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือรสชาติที่เราแบบ สั่งมีกี่รอบสั่งทุกรอบนะคะแล้วก็จะมีรสตัวนี้ที่ happy เหมือนกันตัวนี้จะเป็น Zero นะคะตัวนี้จะเป็น Zero Nespresso ของ Zero ตัวนี้เลยเลิศมาก อ่ะ จะเป็นอันนี้ สีจะเป็นแบบนี้ ทุกคน ดีมาก เกดพูดเลยว่ามันโคตรดี แล้วก็เกดเป็น มนุษย์ที่ติดกาแฟช่วงนี้ก็จะมีตัวนี้ค่ะช่วย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าระดับความเข้มข้นของเขาไม่ได้เยอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเกดจะมาพูดถึงกาแฟตัวนี้กันว่ามันเป็นยังไงเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวคาราเมล creamy อะไรก็ไม่รู้ เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่ามันชื่อคาราเมลนะคะ คาราเมล creamy something หน้าตาเขาน้องเขาก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็อร่อย คือเกดต้องพูดก่อนว่าเกดเป็นคนกินกาแฟผสมนมนะคะ กินกาแฟใส่นม เพราะฉะนั้นคือเกดจะไปหาพี่ที่เป็นเหมือนคล้ายๆแบบ PC หรือว่าพี่ที่เขาอยู่ในโซนของร้าน Nespresso ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเลย จะอยู่ที่ชั้น1นะคะ แล้วไปหาเขาเลยว่าเกดเป็นคนกิน กาแฟผสมนมตลอด ติดกินกาแฟผสมนม แต่ว่าเกดเลือกนมที่มันแคลต่ำ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ แทบจะไม่หวานเลยด้วยซ้ำ เขาก็จะแนะนำว่า เอ้ย มีรสนี้นะ อร่อยนะ เอาไปลองนะ ที่ลองมาหมดแล้วเนี่ย ยังไม่หมดนะ จริงๆแล้วมันมีแบบหลากหลายรสชาติมาก แต่ที่ลองชิมแล้วอร่อยนะคะ ก็จะเป็น 3 รสชาติ รวมถึงรสชาติที่ 4 ตัวนี้ด้วยค่ะ อันนี้จะหอมแบบเข้มๆ อร่อยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่ะ เป็นปัญหาและอ่านไม่ออก นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่เดี๋ยวเกดจะถ่ายรูปแล้วขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ นี่เลย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะชื่อ มันเป็น SCURO เดี๋ยวเกดถ่ายรูปขึ้นให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็น ตัวถุงรีไซเคิล ถ้าใครที่ไปซื้อกาแฟของ Nespresso อะค่ะ มันจะมีถุงรีไซเคิลให้นะคะ ก็คือสามารถเอาแคปซูลของเขาที่เราใช้แล้วอะค่ะ อันเนี้ยเราใช้แล้วใช่ไหม ออกจากเครื่องใช่ไหมคะ เราเอาออกมาปุ๊บ เราไปใส่ถุงค่ะ แล้วเวลาเราไปซื้อตัวแคปซูลกาแฟอันใหม่อะค่ะ เราสามารถเอาตัวแคปซูลอันเก่าที่เราทานแล้วอะ เอาไปให้เขาได้ เดี๋ยวเกดจะทำรีวิวรอบต่อไปให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเกดอะเอาอันเนี้ยไปคืน2รอบแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันก็เหมือนคนรักโลกเหมือนกันเนาะ ฉันก็รู้สึกว่าฉันก็มีประโยชน์นะคะ สำหรับการดูแลโลกเนาะ ส่วนตัวนี้ น้องคนนี้เป็นกาแฟ decaf นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่าตอนนี้เกดกินเป็น Starbucks นะคะ Starbucks ที่เป็น Espresso Decaf เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเกดเอามาให้ดูละกันว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนเย็นที่เกดกินก็คือน้องแก้วคนนี้นะ ตัวนี้มันเป็นกาแฟของ Starbucks อันนี้ต้องพูดก่อนนะคะว่าดิฉันไม่ได้รับการ ได้สปอนเซอร์ ดิฉันจ่ายเงินเองนะคะ กับการติดกาแฟของดิฉันเองล้วนๆนะ เพราะว่าเกดเป็นคนติดกาแฟนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดรุนแรงมากๆ ติดรุนแรงในที่นี้ก็คือ กินกาแฟสมัยก่อนเนี่ย สมัยช่วงที่ผ่านๆมาที่กำลังจะพยายามลดเนี่ยก็คือกินวันหนึ่ง 2-3 แก้วได้เลย แต่ตอนนี้ก็คือพยายามลดให้มันเหลือวันละ 1 แก้วนะคะ แก้วที่2เนี่ยที่เกตกินนะคะ มันจะไม่มี คาเฟอีน เอ้ยแต่ตัวนี้คือกินแล้วรสชาติไม่ได้เสีย แล้วก็รสชาติไม่ได้เปลี่ยน เลยรสชาติดีมากต้องพูดก่อนเลยว่า คือพอเราทานแล้วอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันให้กับอารมณ์การกินกาแฟที่มันมีคาเฟอีนแต่เราจะไม่รู้สึกเลยว่าอ้าวนี่มันคือแบบเป็นกาแฟแบบ decaf หรอมันไม่มีคาเฟอีนหรอคือมันดีมากทุกคน ใครที่พยายามแบบจะเลิกกาแฟอันนี้ก็แนะนำ
รายละเอียดคร่าวๆนะคะสำหรับการกินกาแฟของเกดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่กำลังจะพยายามลดกาแฟนะคะเกดก็แนะนำนะคะเป็นตัว Starbucks ที่มีตัว decaf นะคะหรือว่า decaf ตัวนี้เลยหรือใครที่อยากจะกินกาแฟตัวอื่นที่มันมี decaf ด้วยก็แนะนำนะลองไปหาซื้อดูนะคะและเกดก็แนะนำค่ะกาแฟที่ หรือว่าเครื่องชงกาแฟที่เกดลองใช้มาแล้วแล้วมัน work ที่สุดสำหรับเกดนะเกดรู้สึกว่าตัวเครื่องชงกาแฟที่เป็นแคปซูล Nespresso ตัวเนี้ยเลิศที่สุดแล้วนะคะก็ลองไปหาซื้อกันดูนะแต่ว่าของเกดเนี่ยเกดสั่งมาจาก Shopee นะคะไม่ใช่ของ Nespresso ไม่ใช่ของตามขายทั่วไปมันจะเป็นของเสี่ยวหมี่นะคะซึ่งราคามันไม่ได้แรงมากแต่ว่าคุณภาพต่างๆมันเท่ากันเลยแล้วก็เวลาชงออกมาแล้วได้กลิ่นกาแฟที่หอมมากๆนะคะสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายติดกาแฟเกก็แนะนำให้มีเครื่องชงกาแฟที่ราคาไม่แพงนะคะไว้สักเครื่องหนึ่งที่บ้านจะดีมากๆเลยอันนี้แนะนำนะคะลองหาดูกันได้ในพวก Shopee ในพวก Lazada อะไรอย่างเงี้ยได้เลยเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆนะคะสำหรับใครที่เป็นสายติดกาแฟแล้วก็ไม่อยากจะเสียเงินเยอะนะเพราะว่าอันนี้ตกแค่แคปซูลละประมาณ15 18 20 บาทประมาณนี้อยู่ในราวๆนี้จะไม่เกินไปมากกว่านี้นะคะยังไงใครสนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะกับช่อง Salyne Channel เดี๋ยวเรามีอะไรมารีวิวเดี๋ยวเราก็จะได้มาเจอกันเรื่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเกดฝากไว้ด้วยนะเพราะว่า ช่วงนี้เกดเริ่มกลับมาทำช่องจริงจังแล้วยังไงนะคะก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ไว้สักนิดนึงนะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ